ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่เคารพรักทุกๆท่านเนาะนะครับนี่นะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับมาหาอาจารย์อินเนาะนะครับซึ่งงวดที่ผ่านมานี่อาจารย์อินนี่ฝันนะครับอืมฝันว่ากบตายคาหู้นะครับแอดเว้าแล้วนะครับอาจารย์อิน <laughs> อาจารย์อินไปตีกบเป็นหกแต่ผมว่ามันแอดว่ามันบ่แม่นกบมันต้องเก้านะครับกบตัวหนึ่งนะครับอืมกะเพิ่นก็ไปแป้หกศูนย์นะครับอืมแอดก็จนได้ได้ได้ท่วงเพิ่นนั่นแหละว่าบ่ได้เถียงเด้อท่วงเพิ่นซื่อๆว่ากบมันอาจจะเป็นเก้านะครับอืมกบตัวหนึ่งนะครับถ้าเป็นศูนย์หนึ่งเก้าหรือว่าหนึ่งศูนย์เก้ามันก็น่าสิเข้าเนาะนะครับแต่ว่าอ่าเพิ่นไปไปตีเป็นหกศูนย์นะครับแล้วก็เลขสูตรนะครับเพิ่นบ่เข้าเนาะนะครับมาตามต่อนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับอืมเพิ่นก็ฝันแม่นนะครับแต่ว่าเฮาเอาบ่เป็นเองเนาะนะครับอืมก็มาอยู่กับอาจารย์อินแล้วนะครับครับผมครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
เป็นจะไดงวดที่ผ่านมา
<laughs> ไว้ว่าที่หัวที่กบเป็นหนึ่งก็กบตัวหนึ่งเนาะมันก็ใต้ยากาหูเนาะ
เออ
ก็ว่าว่ากบก็หกศูนย์หรือศูนย์หกเลยว่า
นั่นเห็นบ่เออ
เออเออ มันแต่มันออกออกหนึ่งเก้าว่าจะไม่แม่นคักเลยว่า <laughs> กบกบตัวหนึ่งก็ยังว่ายังก็ยังผ่านเนี่ยได้เอาไปบ้านเก่าเด็กหน่อยผู้หนึ่งมันแลมหาตีเด็กหน่อยศูนย์ตีเด็กหน่อยว่า
อืม
บ้านเก่ามันก็เก่าแล้วเนาะมันบ่ได้กับมันกับพิษเสียเลยว่าที่ศูนย์จะเป็นศูนย์โอ้เป็นหกเป็นศูนย์หก
อ่า อืม จำไว้ต่อไป
อืมอืม
ต้อง
แต่วันนั้นเขาหู้กันกบเขาหู้ก็ยังออกศูนย์เก่าเนาะ
เอ่อมั่นใจอยู่ได้ว่าเอ่อศูนย์เก่า
เออ
มาละวะมาหนึ่งเก่าเนาะ
อืม
อืมก็เป็นเอ่ออีกบทเรียนหนึ่งเนาะเออที่ที่เฮ็ดให้เฮาจำนะ
อืม แต่ว่าพันได้อยู่มันก็อันนี้อยู่แต่ว่ามันเอาบ่ได้มัน
เอาบ่ได้อืม
มัน มีโซ่ว่ามันแก่บ่แก่บ่ถือ
แม่น <laughs>
ผู้ทายกับทายตามกันนะแต่ว่าหนึ่งเก่านะ
เอาศูนย์กับหนึ่งนี่มันทดแทนกันได้เด้
อืมทดแทนได้เนาะ
เออเออแล้วก็คือหกกับเก้าเออถ้าเป็นศูนย์ผู้ใดบ่มักศูนย์สิเอาหนึ่งใส่ก็ได้นะครับอืมเป็นจังไดมางวดวันที่หนึ่งกุมภา
ก็พันสิ
ฝันแล้ว
พันล่ะ
เออเลขสูตรก็เฮ็ดไว้แล้ว
สูตรไว้เลทไว้แล้ว
แต่ว่าเลขสูตรนี่บ่แม่นซ้ำเลขฝันเนาะ
มันก็บ่แน่ได้คันออกออกต้องเป๊ะเลยบ่มีกลับเลยเลยสูตร
อ๋อเลขสูตรนี่ถ้าถ้ามาคือตรงๆเลย
ถ้าออก ตรงๆเลยบ่มีกลับ
บ่มีกลับ
เออแต่ว่าเลขพันนี่มันมันอาจจะกลับ
มันอาจสิกลับ
แต่ว่าเลขสูตรเนี่ยคือว่าถ้าออกก็ออกต้องเป๊ะเป๊ะเลยถ้าบ่ออกก็คือบ่ออก
อ่าถ้าบ่ออกก็คือบ่ออกนั่นแหละว่าถูก
เออคือบอก เออ มันบอกกลับนะมันบอกกลับนะ
เอ่อเลขสูตรนี่ให้สาซื้อเนี่ยให้ซื้อตรงๆเลย
อืม เออ ตรงๆเลย
เออเพราะว่าอาจารย์อินนี่เคยอืม
อืมเคยถือมานะ
เคยถือมา แต่ว่า
เคยถือเคยถือมามันโกงเขาหลายเทื่อแล้วก็โกง
เขาโกงหลายเทื่อ สูตรเลยบ่ค่อยแม่นเนาะ
เออ
เอ่อหากินน้ำน้ำความฝันแล้วเสมอ
เออความฝัน
อืมฝันว่าจะไหนครับ
ฝันว่า ฝันว่าขึ้นนั่นฝันว่าเขาเอา เสื้อผ้ามาให้ เต็มเลยใส่ลังไหนมายกออกมามีแต่เสื้อผ้าเต็มเลยว่า ก็ว่ามันจะออกน้ำบานเลขที่บ่ว่าพันกับพันเห็นเมียน้ำเมียเก่าน้ำอืม
อืม
แต่ว่าเลขเทียเนี่ยแล้วมันถือบ่ว่าเนี่ย มาพันขึ้นมารุ่นมากกับพันไปนอนน้ำผู้สาว นอนน้ำผู้สาว ไป จับแต่นมเขา
อ่า
จับไปไป <laughs> บายของเขาว่าโอ้ยมันมีตมว่าหาเดชว่ายันมีเป็นโรคอะไรว่า เรื่องความที่แจงแล้วหูเมื่อเกิดเนาะโอ้ มันหาซีเพราะว่าพอเคยพันจังซี่ว่า
อ่า
มือก็หาว่าของเขาก็ซีมันเป็นสันบ่
อื
พันสองขึ้นจนสอนเลยไหนว่า
ม ฝันว่าได้จับของเขาเนี่ย
เออ
อืม
จับนมจับหยังเขาอ่ะกันคันคันซื้อเลขไว้นี่คือถือเลยเลข ไปซื้อเหล้ากินก่อนเลย
อ๋อ
การพันเสียนะการซื้อเลขแล้วนะตัวนี้มันบ่ทันได้ซื้อ
ไอ้เลขก็ว่า ฝันขึ้นก่อนคือมีคนเอาเสื้อผ้ามาให้
เออเสื้อผ้าใหม่
อืม ทีนี้ตีเป็นเลขอย่างตัวนั้น
เลขน่ะศูนย์เลขคำนวณเนี่ยแหละเนี่ยคำนวณศูนย์
อ๋อคำนวณเลขแล้วจังจังฝันแม่นบ่
ศูนย์นะเออคำนวณเลขแล้ว ต้องพันเออ
อ๋อเลขคำนวณก็คือศูนย์ห้าศูนย์หก
คำนวณเลขต้องพัน ศูนย์หกศูนย์ห้าศูนย์หก
เอาเลขศูนย์ห้าศูนย์หกมันขึ้นจะมาตรงกันหลายสำนักแต่เลขสูตร
จากได้ก็บ่ฮู้
เอ่อ
ก็ได้จังซั่น
ถ้าถ้าเป็นเลขสูตรงวดนี้นี่
อืม
ตรงกันหลายหลายสำนักนะ
อืม
ของไอ้เซียนวังหิน
อืม
นะครับถ้าบอกว่าศูนย์มานี่ก็ซีแมนศูนย์ห้ากับศูนย์หก
อืม
แล้วก็ศูนย์เจ็ด สูตรชนกันหลายสูตรศูนย์ห้าศูนย์หกอืมได้ได้เลขคำนวณแล้วคำนวณเลขสูตรแล้วมาฝัน
มาผัน
อืม
พันนั่นน่ะพัน พันพันขึ้นที่สองกับพันว่า ไปกับได้ผู้สาวนะเขาเอาเนื้อเอาหยังเข้ามาไม่เห็นไหนกินไหนอยาก เลยกินได้หยังเฮ้ยหัวเมื่อแจ้งพอดีหัวเมื่อ มันที่สี่ ที่สามที่สี่
<coughs>
อันว่าคอนพันก่อนจะแจ้งเสียว่ามันเคยแม่นอยู่นะว่าเคยถืออยู่
ฝันฝันเลขตัวไหนศูนย์ห้าศูนย์หกเนี่ยแม่นบ่เอาเอาศูนย์ห้าศูนย์หกเนี่ยแม่นบ่
ฮะ ศูนย์ห้าศูนย์หกนี่นะอืม
หลัก เออแล้วก็บ้านเลขที่นี่คือ
หนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งสองเจ็ด
เออมันเอามาให้เงื่อนอยู่เงื่อนเลยแต่มันเคยมันบอกออกออกล้นแหละหนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งสองเจ็ดนี่บอกโดนแล้ว
ปีกายเนี่ยออกจนเมื่อปี
อืม
ปีนี้มัน เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยมันมันตกถ่ายศูนย์เนาะมัน มันหกศูนย์
อืม
อายุหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบคือว่าเจ็ดสิบพอดีมันตกถ่ายศูนย์มันก็ เลยมีแต่ศูนย์เกือบศูนย์
อืม บ้านเลขที่หนึ่งสองเจ็ดอายุอาจารย์อินเท่าไหร่ตอนนี้
หนึ่งสอง เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ดเขา
เจ็ดสิบเอ็ดเนาะ
อืม
อ่านะครับแล้วก็ เป็นเป็นเป็นเลขอีหยังนำนี่
ฮะ
เลขตัวนี้ไหม
ไป
อืม เอ่อแปดสี่เก้าเด้
แปดสี่เก้าเลขทะเบียนรถรถออกมาน่ะ
อ่า
ออกมาเดเทอันนี้มันออก หนึ่งศูนย์หกตัวนั้นตัวใดตัวแก้มัน
จริงๆเลขมันเลขมันอีกตัวหนึ่งในเลขทะเบียนรถนี่
เออตัวนี้เอง
ห้าแปด
ห้าแปดตัวนั้นห้าแปดตัวนั้นมันออกมานั่นเด้ว่ามันออกทั้งหน้า
ที่ เออ
ก็บอกอยู่แล้ว มือมือส้นมันนั่นว่ารถมันไปส้น
ไอ้ไอ้นี่ฝันเกี่ยวกับรถว่าจังไหนเนี่ย
เกี่ยวกับรถ มันว่าผู้สาวมาขี่รถน้ำมาอยู่ดอง หรือเขาขี่รถน้ำดูแล้วมันผ่านบ่ว่า
อืม ผู้บ่าวผู้บ่าวใหญ่ ไอ้ไอ้ตัวนี้หาซีนี่คือฝันว่าได้ไปจับ
เออนอนนอน
อ่า ของไม่ยิ่ง
เออนอนนะนอน
ก็เลย ก็เลยว่าสีมาบ่หาซี
เออมาที่ก็บ่เคยฝัน
ถ้าถ้าแม่นผมฝันนี่
เออ
แม่นเลยดินี่
เออ ถ้ามันมาก็ตัวเป๊ะเลยเลยว่ะ
อืม
ฝันว่าโอ้หนุ่มคนขาวคนใหญ่เนาะจับนมจับแล้วจังว่าเสียก็ไปบ่ายว่าห่วยมันมีตุ่มอย่างกูว่าหาอย่างนี้มันเป็นโรคว่า
อ่าไม่ตุ่มว่ามันสิมีหนึ่งบ่เออมีศูนย์บ่
โอ้โห ก็ จักแล้วมันโมโหจะ
อืม
มันสิของมันบดอันนี้นะมันเป็นตาเบานี่ไง
เอาของมาเป็นเตาเบาเอาเบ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 าสั่นเอาไอ้เลขเลขสูตรนี่สองตัวนี่มักตัวใดเป็นพิเศษบ่
มากนี่ตัวนี้
ศูนย์ห้า
ตัวหนา
มักศูนย์ห้าเป็นพิเศษอืม
อืม
ก็เป็นเป็นเลข
อืม
ไอ้นี่เฮ็ดสูตรแล้วมาฝันเนาะงวดนี้เนาะ
อืม
เออเอา นะครับเฮ็ดเฮ็ดเลขสูตรก็คือศูนย์ห้าศูนย์หก แต่ว่ามักมักแห้งนี่คือศูนย์ห้า
ตัวหนา
ศูนย์มาบ่งวดนี่
มา มาเดี๋ยวศูนย์
วันพุธ
ออกวันอาทิตย์ได้หมดนี่
หืม
ออกวันอาทิตย์
วันพุธ
วันพุธบ่
อืม บ่แม่นคำนวณเลขผิดหรอบ่นี่
ยังสิวันพุธ
เลขออกวันพุธเนาะ
วันที่หนึ่งแม่นบ่
อืม
ออกวันวันพุธเมื่อไหร่ ออกวันอาทิตย์
นี่เจ้าคำนวณเลขผิดเลยนี่
แม่นบ่
หืม
เบิ่งเบิ่งเลขออกวันอาทิตย์ที่
เจ้าคำนวณเลขผิดแล้วนี่ ปฏิทินอยู่ไส อืมบ่แม่นคำนวณเลขผิดหรอก
บ
เป็นไปได้ต่าง
่บ่ผิดนะเบิ่งปฏิทิน
มันสิเบิ่งยังไงนี่วันที่หนึ่งนี่วันที่หนึ่งวันพุธนี่ นี่ วันที่หนึ่งวันพุธ
มันแม่นบ่
สิบ่แม่นยังไงเนาะสิมาเถียงคนเฮ็ดเลขเนาะ
อีหยังแม่นบ่
อาจารย์คำนวณผิดบ่นี่
บ่บ่ผิดหรอก
บ่ผิดเอาเอาเอาศูนย์หาเนาะ
เออทุนหา
แต่ทะเบียนรถเนี่ยก็การไว้
เออกันไว้
ไอ้นี่บ้านเลขที่
เออ
อายุเพิ่นนี่เจ็ดสิบเอ็ด อืมเอาเขียนไว้แน่
เขียนบอกไปลงอยู่บ้านยังไงอายุเจ็ดสิบมันออกหนึ่งศูนย์หกตัวนั้นนะ
อ่า
ออกหนึ่งศูนย์หกเลขล่างออกเจ็ดศูนย์นั่น
อืม
อาจารย์ถามอายุแต่ได้เจ็ดสิบ
อืม
ออกทั้ง พะเน อันนี้ นายกบันกะยองมันนั่น มาโทรไปหาเพิ่น หมู่บ้านหมู่เขาถือแน่อย่างนั้นล่ะ
อืม ก็มั่นใจอยู่ที่ศูนย์หาเนาะ
ศูนย์หา
นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ เบิ่งแล้วฟังแล้วนะครับก็ใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ผมกับอาจารย์อินก็นำเสนอตัวเลขให้ท่านเอาไปใส่เป็นแนวทางเนาะนะครับ เพื่อนก็มีธุระสิไปต่อนะครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับผมครับสวัสดีครับผม
อ่าสวัสดีสวัสดี